เนคไท นะครับนะเนคไท ยกมือไหว้นะครับนะหวัดดีครับนะอ่า ยกมือช่องมือไหว้หวัดดีครับนะ หรือว่าใส่หมวกแก๊ปหมวกลินมาผู้คุมศาสนาว่าผือมังก็เชิญบาบอกครับ
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาร์เซล ครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์ หมอยาคลินิกรับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถถ่ายทอดสดเป็นรถไลฟ์สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องในช่วงท้าย ของรายการในค่ำคืนนี้ เป็นประเด็นปัญหาที่พี่น้องถามมาเนี่ย รู้สึกว่า เป็นประเด็นปัญหาที่ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เป็นปัญหาที่เราหลายๆคน อยากจะหาทางออกให้กับตัวเอง จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาใหม่แต่ประการใดพี่น้อง เนาะเป็นประเด็นปัญหาที่มีมานมนานแล้ว พี่น้องได้ยินจาก สื่อต่างๆพี่น้องได้อ่านตามเว็บไซต์ต่างๆมากต่อมากมาย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพ่อแม่คงจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ทางนั้นและทางนี้เรียนชี้แจงทำความเข้าใจสักนิดพี่น้อง ว่าในประเด็นสองสามคำถามเนี่ยมันก็อยู่ในบริบทเดียวกันมันอยู่ในหลักการเดียวกัน ไม่ว่าพี่น้องจะนะพกเนคไทไม่ว่าพี่น้องจะ ยกมือไหว้ไม่ว่าพี่น้องจะ ขอหมวกแก๊ปหมวกลิ้นม้าต่างๆเนี่ย ก่อนอื่นพี่น้องครับ ผมจะต้องทำความเข้าใจและก็ชี้แจง ว่าในสังคมพาหุวัฒนธรรมในยุคปัจจุบันพี่น้อง ตัวผมเองคนหนึ่งเนี่ย สนับสนุนตัวผมเองคนหนึ่งเห็นด้วย ในการใช้ชีวิตรวมกันในสังคมพาหุวัฒนธรรม แต่ภายใต้กรอบหลักการของศาสนา นะไม่ใช่ว่าเขาพาหุวัฒนธรรมพี่น้องเขายืนเดียวกันหมดแล้วอ่าว่ายี่ต้นยังนั่งอยู่เลยอ่าเราเราไม่ทันสมัยว่าต้องยืนกันอันนี้ไม่ใช่พี่น้อง ในหลักการพี่น้องทฤษฎีเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นทฤษฎีหลักการที่สุดยอดพี่น้อง นะที่ท่านในหลวงได้วางเอาไว้ ว่าหลักความเข้าใจ เป็นหลักประการแรก เพราะนั้นความเข้าใจที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมต่างศาสนา เพราะในเมืองไทยเราเองพี่น้องมีศาสนาอิสลามมีศาสนาพุทธมีศาสนาคริสต์มีศาสนาซิกมีศาสนาพราหมณ์มีศาสนาฮินดู แต่เราใช้ชีวิตรวมกันได้อย่างมีความสุขเพราะเราเข้าใจซึ่งกันและกัน แน่นอนในเรื่องคำถามดังกล่าวพี่น้อง เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ เขาเรียกว่าเป็น อะไรล่ะเอกลักษณ์ อาเทวาแต่ละลัทธิแต่ละศาสนาแต่ละกลุ่มชนนี่ มีการห่วงแหนมีการ เขาเรียกว่าไม่อยากจะสูญหายไปจากกลุ่มชนของตน เช่นเดียวกันพี่น้องสังคมแบบไทยๆในอดีต นุ่งผ้าถุงแต่งตัวใส่เสื้อแขนยาว วัฒนธรรมประเพณีในอดีตพี่น้อง พี่น้องชาวไทยก็ต้องการที่จะรัก ต้องการที่จะสงวนไว้ให้กับบุรุษลูกหลานแต่ขณะเดียวกันถูกทำลายไปด้วย ชาวตะวันตก ถูกทำลายไปด้วยแฟชั่นต่างประเทศ และถูกศาสนาพี่น้องเช่นเดียวกันกับศาสนาอิสลามของเราเนี่ย ต้องการที่จะให้เราทั้งหลายนี่ได้คงไว้ในเอกลักษณ์ของอันอิสลาม เพราะในหลักการอิสลามพี่น้องคือการทำความเคารพการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะเป็นการให้สลามเป็นการจับมือเนาะเป็นการ กอด อะไรต่างๆนะเป็นการยืนอ่าเนี่ยเนื่องจากรูปแบบของการให้เกียรติ เพราะฉะนั้น พี่น้องมุสลิมไม่ยกมือไหว้ เอ๊ะนาวะไอ้บังยี่นั้นเนี่ยมันเกลียดฉันนาวะเพราะนั้นพี่น้องต่างศาสนาต้องเข้าใจว่า ไม่ใช่เกลียดพี่น้อง ถ้าว่าพี่ล่วงไปที่บ้านบางยี่แน่นอนหลกเรียนม่อนทองด้วยในยัยพี่น้องมันเอามาที่หลังบ้านโดแล้วมันชีกให้กินมันยกน้ำให้กิน เต็มเทพี่น้องมีการให้เกียรติ แต่ว่าการให้เกียรติของเราแต่ละกลุ่มชน แต่ละศาสนานั้นมันมีความแตกต่างกัน ตรงนี้พี่น้องครับ บางคนบอกว่า ทำความเคารพยกมือไหว้ ผูกเนคไทได้ไม่พรือ บางคนว่าบางครูว่าไม่ได้นะโอ้ยไม่ได้มันบาป ตกลงพี่น้องว่าฉันนี่ไม่รู้ยังเอาเป็นพรือดี จริงๆเลยพี่น้องลาฮารอยาฟิดดีนในศาสนาอิสลามไม่มีความอัตคัด ในศาสนาอิสลามไม่มีความคับแคบจนกระทั่งเราใช้ชีวิตนี้ไม่ได้ อัลลอฮฺตะอาลาและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราใช้ชีวิตบนโลกดุนยาเนี่ย ผ่านบรรดาการวินิจฉัยการนำมาบอกฮุกมต่างๆซึ่งผ่านเล่าบรรดาอุลามะ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรองว่าอันอุลามะวารอซะตุนอัมบิยา อุลามะนี่เป็นผู้ที่รับมรดกทางด้านความรู้มาจากบรรดาเหล่านบี เพราะฉะนั้น การคีลาฟพี่น้องอิกติลาฟุอุมมะตีรอห์มัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองบอกว่าความเห็นที่ขัดแย้งแตกต่างของเราบรรดาอุมมะห์ประชาชาติของฉันเป็นรอห์มัตพี่น้อง พี่น้องอย่ามองว่ามัวนะ บางคนบอกพี่น้องว่าเนี่ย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 ว่ายี่ไปตามหนังสือกีตาบสมัยเตเรกมีกอลามังมีกีลามังโกนนั่นมัง อ่าโบนี่มันมัวเปล่าไม่ตามนบีโดยตรงอ่านานา นานพี่น้องต้องตามนบี จริงๆแล้วไม่ไม่ใช่มัวพี่น้องความเห็นขัดแย้งของเล่าบรรดาอุลามะกีลากอลากอลาบะดูฮุม ล้วนแล้วแต่ทั้งหมดนั้นอิคติลาฟุอุมมะตีรอห์มะตุน เป็นรอห์มัตพี่น้อง เราเอามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา โดยพื้นฐานแล้วชีวิตพ่อแม่พี่น้องแตกต่างกัน คนหนึ่งไปตัดยางที่ควรพี่น้อง ไปพบใครมั่งพี่น้องไปไหว้ใครมั่งในควรยังหมูสังกับลิงกลางเนาะไม่ต้องยกมือไหว้ใคร แต่พี่น้องบางส่วนพี่น้องข้าราชการตรงขึ้นอำเภอลงศาลตรงอ่า ไปพบคนหลายคน แต่เรามุสลิม เอาไปหาเขา เรายกมือไหว้ เพราะฉะนั้นชีวิตของแต่ละคนมันแตกต่าง เหตุนี้เองบรรดาอุลามะนี่มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างพี่น้องผมแบ่งออกไปสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งยึดถือว่าเป็นที่ต้องห้ามไม่อนุญาตตามหลักการศาสนา เพราะอะไรพี่น้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวจากหะดีษฮุซัยฟะห์บินยามานบอกว่าท่านนบีว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุ ใครก็ตามที่ลอกเลียนแบบกับพวกพวกหนึ่งนี่ฟะฮุวะมินฮุมเขาคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งจากพวกนั้นด้วย เลียนแบบในเรื่องอะไรมั่งพี่น้องไอ้มันตะไซยาฟีซอฮิริฮีบิไซยิฮิม หนึ่งก็คือเลียนแบบในการแต่งตัวพี่น้องทางด้านประดับประดาภายนอก นะแฟชั่นนั้นแฟชั่นนี้พี่น้องนะเสื้อชุดนั้นแฟชั่นนั้นแฟชั่นนี้ ทางด้านการแต่งกาย และสองวะตะคัลละกอบิคุลูกิฮิมอัคลาก จริยามารยาท อ่าโบนั้นคอยใช้กิริยามารยาทแบบไหนพี่น้อง ไปเลียนแบบ สามวะซาโรบิไซริฮิมและท่าทางพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต นะ ซาโรบิไซริฮิมวะฮัดจิฮิมฟีมันบาซิฮิมวะอัฟอาลิฮิมวะอาดาติฮิม ไปเลียนแบบในเรื่องการกระทำไปเลียนแบบในเรื่อง อาท่าทางพฤติกรรมไปเลียนแบบอาดาติฮิมอาดัตธรรมเนียมประเพณีของพวกเขา ฟาฮุวะมินฮุม เขาคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งจากพวกเขาเหล่านั้นด้วยจากกิตาบอัลอัลบิซะฮ์วะซีนะห์นาทีร้อยแปดสิบสี่พี่ นั่นอุลามะกลุ่มเล็กบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ คุณเป็นมุสลิมคุณจะต้องรักษาเอกลักษณ์ของมุสลิมไว้ แต่ไม่ใช่ว่ารังเกียจเพื่อนต่างศาสนานะพี่น้องอิสลามไม่ได้รังเกียจพี่น้องอย่าเข้าใจผิด โดยเฉพาะชุมชนณที่นี้พี่น้องหรือชุมชนในนี้ที่อยู่รวมกันเนี่ยมีเพื่อนต่างศาสนาด้วยเนี่ย เพื่อนต่างศาสนาพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นตาย นะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันสุนัตให้เราไปเยี่ยมพี่น้อง สุนัตให้เราไปเยี่ยม หรือไม่ก็เพื่อนต่างศาสนาซึ่งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านเราเนี่ย เขาเลื่อมใสในหลักการอิสลามสุนัตให้ไปเยี่ยม หรือไม่เพื่อนต่างศาสนาพี่น้องอยู่ในชุมชนเราเนี่ยเขาเป็นญาติพี่น้องกับเราให้ไปเยี่ยม เพราะฉะนั้น มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยบนฐานบนกรอบของหลักการศาสนา ไม่ได้เกิดความแตกแยกในสังคม ตรงนี้หวังว่าพี่น้องชายหลักการปีเกตหลักความคิด คงจะสามารถที่จะบวกลบคูณหารและสามารถใช้ชีวิตอยู่รวมกันได้ในพาหุวัฒนธรรมภายใต้กฎหมายเดียวกัน สิ่งใดที่เป็นกฎหมายพระราชบัญญัติกำหนดมาพี่น้องในทั่วราชอาณาจักรของเมืองไทยนี่เรามุสลิมจำเป็นจะต้องยึดถือไปตามกรอบกฎหมาย ก็สั่งว่าร้อยห้าสิบไปเติมค่ากันพี่น้องเหยาของรัฐดอกร้อยห้าสิบหาเราต้องทำพี่น้อง บางคนว่าโอ้ยสามร้อยนะไปลอกออกของรัฐบาลร้อยห้าสิบของเองไม่ใช่จากนี่พี่น้องร้อยห้าสิบเนี่ย อันนี้อิสลามไม่สนับสนุนพี่น้อง อิสลามสื่อตรงบอกว่าถ้าคุณเอาคนละครึ่งนี่สามร้อยพี่น้องคุณต้องพาเบี้ยตีเป้าคุณไปกันแล้วก็ไปใส่ในเป้าก็ร้อยห้าสิบเนาะ เดี๋ยวรัฐบาลให้ร้อยห้าสิบ ห้าคนละครึ่งไงนั่นพี่น้อง ห้าสามร้อยแต่พวกเราเต็มบ้านเต็มเมืองพี่น้องล้นออกของรัฐบาลเสียครึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> ของเราไม่พ้นจากออกจากเปล่าพี่น้องอ่านี่เพราะนั้นถ้าเป็นกฎหมายเป็นระเบียบการมุสลิมพร้อมที่จะปฏิบัติตาม หนึ่งอุลามะกลุ่มเล็กพี่น้องไม่ยอมบอกว่า ต้องคงไหวและ กลัวว่าลูกหลานอนาคตจะสูญหาย หมดนานๆพี่น้องพวกเนคไทกันหมดแต่เดียวนานๆเป็นฝรั่งกันทั้งหมด นะนี่นานๆแต่เดียวไม่รู้เป็นอะไรอุลามะกลุ่มเล็กเคร่งครัดบอกว่าคงไว้รักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอิสลามไว้ แต่ไม่ใช่รังเกียจนะพี่น้องนะผมย้ำเราว่า นะมันไม่ยกมือไหว้เรานะไหว้บังนั้นมันเกลียดฉันไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ นะอิสลามให้เกียรติด้วยการเขาลุกขึ้นยืน นะครับลุกขึ้นยืน นะเพราะมีฮะดีษพี่น้องเททานอบีซาอิดอันกุดรียีนี้ นะได้ เล่ามาว่าครั้งหนึ่งตอนที่ซะอัดบินมุอาซ ทำสงครามอะฮซาบ แกบาดเจ็บพี่น้องบาดเจ็บ เลยกันลบมาณนครมะดีนะห์นี่เคล่ามา ท่านนบีกล่าวต่อชาวอังซอรว่ากูมูอิลาไซยีดีกุม ท่านทั้งหลายจงลุกขึ้นยืนเพื่อให้เกียรติกับนายของท่านหัวหน้าของท่าน นะเพราะซะอัดบินมุอาซนี่เป็นหัวหน้าของ ชาวอังซอร ท่านนบีสั่งให้ลุกขึ้นยืนพี่น้องเพื่อให้เกียรติ เพราะฉะนั้นผู้รักผู้อาวุโสผู้ใหญ่อิสลามเราให้เกียรติด้วยกันเราลุกขึ้นยืนนี่ถือว่าเราให้เกียรติ นะ ไม่ใช่นบีว่ากูมูอิลาไซยิดีกุมนี้พี่น้องไปแปลว่าไปแล้วนะไปประคองผ้ามูอาด อ่าลงมาจากผ้าสะอาดบินมูอาดผ้าลงมาจากลังอูฐพี่น้องไม่ใช่จุดประสงค์เช่นนั้น ตรงนี้จุดประสงค์คือนบีชายให้ ชาวอังซอร ที่อยู่ณตรงนั้นขณะที่ท่านซะอาดบินมูอาซเคลามาได้รับบาดเจ็บนี้ ท่านนบีสั่งให้ชาวอังซอรเหล่านั้นยกขึ้นยืนเพื่อให้เกียรติ ท่านเชคอาลีมูฮัมมัดพี่น้องท่านเชคมูฮัมมัดอาลีอันมาลิกีกล่าวในหนังสืออินติซอรุลอิอติซอมของเกว่า ถ้าท่านนบีชายให้ชาวอังซอรไปประคอง ท่านสะอาดลงจากหลังลาพี่น้อง แน่นอนท่านนบีต้องสั่งว่ากู้มูอิลามารีดิกุมเอามาจรูฮิกุม ท่านทั้งหลายจงไปเลยเนาะไปรับไปประคองคนป่วยของท่านลงมาคนที่ถูกบาดแผลพาลงมา นบีต้องพูดปานนั้น อ่านี่ท่านเชคมูฮัมหมัดอาลีบอกในหนังสืออินติซอรุนเอติซอมของแกว่า ยืนตรงนั้นเพื่อการให้เกียรติ นี่คือทัศนะที่หนึ่ง ทัศนะที่สองพี่น้องของอุลามะกลุ่มที่สองบอกว่าไม่ขัดต่อหลักบทบัญญัติของศาสนาแต่อย่างใด เพราะนั้นการที่ผูกเนคไทก็ดีการยกมือไหว้นี่เป็นการตะชับบุฮ์ก็ดีพี่น้อง อุลามะกลุ่มที่สองบอกว่า อยู่ในสถานะกะโรฮะสถานะมักรุฮ์ เราสูบยามักรุฮ์เรากินลูกโตมักรุฮ์ เราตะชับบุฮ์กับพวกเขาเหล่านั้นถือว่าอยู่ในสถานะมักรุฮ์ถึงแม้จะเป็นคนที่ส่วนน้อย ทัศนะที่ดอเอฟพี่น้องแต่ว่าความเห็นขัดแย้งแตกต่างของเหล่าบรรดาอุลามะเป็นรอห์มันให้เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ด้วยความเข้าใจกันภายใต้กรอบพาหุวัฒนธรรม เพราะอะไรอุลามะกลุ่มนี้บอกว่ามักรุฮ์พี่น้อง มีที่มาอย่างไรเนี่ย ก็มีใน หนังสือซาคีรอตุนอุกบาเล่มที่สิบเจ็ดหน้าที่ร้อยห้าสิบสี่พี่น้อง และก็ซุบลุสสลามเล่มที่สองหน้าที่เก้าสิบเก้า มันมีหะดีษตอนหนึ่ง เนาะที่ลาวาทานนบีนี้เข้ามาณนครมะดีนะห์ ขณะนั้นชาวมะดีนะห์ได้รับอิทธิพลจาก นะศาสนาอื่นมีการสนุกสนานกันสองวัน เลยท่านนบีบอกว่าไม่ดีหรืออัลลอฮฺตะอาลาจับเหรียญสองวันไว้นี้ให้กับพวกท่านนะก็คือ อ่าวัน อีดอัฎฮาและอีดฟิตรี เนี่ยในจากหะดีษนี้พี่น้อง ท่านอัลฮาฟิซอิบนุฮายาอัลอัสกอลานีกล่าวในฟัตุนบารีว่าอุสตุมบิตอมินฮูกะรอฮะตุนฟารอฟีอายาดินมุชริกีนวัตตะชับบุบิฮิม นะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ความหลากหลายในการฮุกุมของเหล่าอุลามะล้วนแล้วเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นรอห์มัตให้กับเรา แต่เราอยู่ในสภาพใดสถานะใด คู่ควรแล้วหรือไม่โดนอยู่ที่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้อง และสภาพแต่ละคนพี่น้อง ก็มีความดอรูเราะห์มีความฮายัต ฮายัตแต่ละคนนี่ไม่เท่ากัน นะพี่น้องไปตัดยางควรไปปอบเคยมั่งพี่น้องไม่ถือว่าไม่มีฮายัต เพราะฉะนั้นถ้ามีฮายัตมีความจำเป็นพี่น้อง ฟายูฟีดูยาวาซัตตะชับบุอินดัลฮายะ นะ การตะชับบุฮ์ก็ถือว่าเป็นที่อนุญาตสรุปพี่น้องว่าทั้งหมดทั้งมวล พี่น้องลบไปคบคิดใจดลพินิจ นะมันมีทางสภาพที่ไม่ได้มีทางสภาพที่ได้เหมาะสมคู่ควรอย่างไรฝากอายพ่อแม่พี่น้องไปคบคิดและก็เลือกปฏิบัติที่จะให้ถูกกับความเป็นจริงเพราะอัดดอรุเราะห์ตูบีฮุลมะฮซูเราะห์ความจำเป็นพี่น้องสามารถที่จะทำให้ของต้องห้ามนี้กลายเป็นอนุญาตได้ ตรงนี้แน่นอนผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องไม่ได้เอาประเด็นปัญหาตรงนี้ไปสร้างความแตกแยก ในเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันภายใต้พหุวัฒนธรรมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับถือว่าชัดนะครับนะนะแต่ว่าสุดท้ายผมก็ขอฝากสักนิดนึง พี่น้องว่าอ่ะมันยังทัศนะมักรุฮ์อยู่เราเอาอันนั้นแล้วนะ <laughs> เราเอาอันนั้นแหละที่มักรุฮ์นั่น แต่ว่าพี่น้องอย่าลืม ถ้าเป็นคู่และนี่ไม่ได้นะ ถ้าเป็นคู่และเนี่ย ถ้าเป็นคู่และนี่แต่ไปใช้เกงยีนรัดรัดไปใช้หมวกลินม้าเนี่ย ถือว่าฮารัมนะครับนะพอใช่ละฮารัมในฐานะที่ว่าทำลายเกียรติของตัวเอง คนเป็นคนซ่อนคนคนเป็นคนแต่คน เขาฟังคำพูด เป็นคนซ่อนคนเป็นคนชี้นำคนเสร็จแล้วมาแต่งตัวแต่งกายทำให้สถานะ ของตัวเองลดลงในการทำลายเกียรติของตัวเองนี่ฮารัมในทัศนะของอิสลามอันนี้คู่แรกนี่ถือว่าฮารัม ใช้ไม่ได้ นะพอใช้แล้วปั๊บแต่เดี๋ยวนี้ คนว่าอ้าวมาคู่แรกก็เบอร์นะเบิดใช้เก่งยีนกบมวกดินมาอยู่เหมือนกันทำไปทำมาคำพูดของกูและนี่กลายเป็นว่าเกียรติของกูและหลดทำลายเกียรตินี่ถือว่าฮารัมตรงนี้อันนี้มันเรื่องของทำลายเกียรตินะมันมีตัวนี้เข้ามาพัวพันด้วยนะครับนะ กาสุดท้ายนี้นะครับนะกา สิ่งไหนก็ตามที่ว่าได้ผิดพลาดไปนะครับนะก็ถือว่ามาจากตัวของพวกกับผมเอง นะสิ่งไหนก็ตามที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม นะครับก็ถือว่าสิ่งนั้นมาจากอัลลอฮฺตะอาลา ผมก็ขอจบนะครับโดยกับ คำพูดหรือว่าอายัดแต่อมตะอันหนึ่งก็คือร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะห์วะฟินอาคิเราะติฮัสนะห์วะกีนาอาซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะบาริกวะซัลลิมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน พิธีกรรับหรือไม่ไม่รู้ นะ นะไอ้นาเจตสักจุดเรื่องเผื่อ
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา
And hold up the sign.